อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับตู้ Gacha ใหม่เข้ามานะครับแน่นอนว่าผมก็ไม่พลาดนะที่จะมาสุ่ม Gacha ใหม่กันสำหรับ Gacha ที่ Update เข้ามาในวันนี้นะครับมีถึง 2 ตู้และ 1 ใน 2 ตู้นั้นนะครับบอกเลยว่าเป็นตู้ที่พิเศษมากครับจะพิเศษขนาดไหนถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู PatchNote นะครับตามผมมาเลยครับนี่นะครับสุ่มสุดพิเศษอัศวิน 7 บาปครับสำหรับตู้นี้ทำไมถึงเป็นตู้พิเศษนะครับเพราะว่าตู้นี้เราจะสามารถสุ่มได้ทั้งหมด 10 ครั้งเท่านั้นนะครับและที่สำคัญโอกาสออกของอัศวิน SSR นะครับจะเพิ่มจาก 3% เป็น 7% ครับคือมากกว่าปกติถึง 4% เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรามาดูตัวในตู้ครับต้องบอกว่าตัวในตู้รอบนี้แทบจะไม่มีตัวเกลือก็ว่าได้นะคือทุกตัวเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวในตู้นี้ถ้าเกิดสังเกตนะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวหน้าตามันคุ้นๆจะอยู่ในร้านค้าเหรียญทั้งนั้นเลยนะครับแต่ตัวละครหลักๆที่ใช้กันที่ทุกคนต้องมีนะอย่างเช่นเมอร์ลินเขียวโกเทอร์แดงคิงฟ้านะครับคือพวกนี้มันจะได้จากร้านค้าเหรียญอย่างเดียวนะครับในปัจจุบันซึ่งต้องบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับและยังมีตัวละครยอดนิยมอย่างเช่นดัตมานฟ้าอยู่ในตู้ด้วยนะสำหรับตู้นี้บอกเลยครับว่าตัวที่ผมอยากได้มีเยอะไปหมดเลยครับออกตัวไหนมาผมก็โอเคนะขอแค่ออกสีลุ้งมาพอครับสำหรับตู้นี้ก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดทั้งหมด300เพชรหรือว่าทั้งหมด10 ครั้งนะครับคือพูดง่ายๆเปิดจนกว่าตู้นี้มันจะไม่ให้เปิดเลยนะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า3 2 1ไปครับ โอเคโอเคครับ <laughs> มาแล้ว สุดยอดมาครบเซตอย่างนี้ผมว่าไม่ได้มาตัวเดียวแน่ๆ ต่อยสวนไปเลยสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆผมดวงค่อนข้างดีนะก่อนที่จะมาเปิดตู้นี้เพราะว่าผมมีไปเปิด ตั๋ว Gacha ฟรีที่ดูโฆษณามานะครับผมได้ดัดเขียวมาด้วยนะ โอเคสีลุงนะครับเขาก็บอกให้เราดึงเลยครับ3 2 1ฟาดเลย ชนะด้วยครับอย่างนี้ต้องขอสัก2แล้วล่ะบอกเลย ตัวเดียวมันน้อยไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอเค3ตัวครับ โอเคใบแรกตัวอะไรวะ โอเค DNA ยักษ์ น้อง DNA ฟ้านะครับตัวนี้ดีเลยเป็นตัวที่ผมเล่นอยู่ด้วยนะ ก็ต่อเลยครับ คิวทันเดอร์อันนี้กดไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน อาริโอนี่นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีตัวแรกตัวสุดท้ายแล้วก็จะอยู่กลางๆนะสเลเดอร์ครับสำหรับสเลเดอร์วันนี้มันสามารถปลดของ UR ได้แล้วด้วยนะ จูโดน่าจะตัวต่อไปนะ หรือเปล่า ยังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนเอาจริง สำหรับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนเนี่ยมาทีไรผมรู้สึกว่าผมดวงดีมากเลยนะ มา เฮ้ย โอเค มันกระบองเขียวนะครับอันนี้ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว มามัดรัวๆจีเลียนครับน่าจะใกล้แล้วนะ ฮึบ โอเค
勝者はすでに決まっています。
ป่ามาหาด้วยนะครับสุดยอด บอกเลยครับอย่างฟิน ตอนนี้ป่าผมรู้สึกว่าจะอันติเลเวล5แล้วนะตอนนี้ก็จะเหลือกดได้อีกแค่9ครั้งนะครับ3 2 1ไปเลย รอบ2มาพร้อมหกจังโอ้ยฝนดาวตกโอ้พระอาทิตย์มาสุดยอด เดี๋ยว เพื่อนๆครับผมบอกเลยใครที่ไม่เปิดตู้นี้นะโคตรพลาดคืออันนี้มันเป็นตู้ที่แบบสุดยอดอะ โอเค ครั้งนี้ก็ต้องมีลุง2ใบบวกแน่นอนนะฟาดเลย มา เฮ้ยสู้ไม่ไหวว่ะ
まともには死ねません。
หารู้ไหมเรามี backup ครับ backup นะ backup
3。
ครูเอลซัน เรียบร้อยไหนมาดูกี่อัน โอเค2อันครับ ประมาณตัวที่6หรือเปล่าวะ6กับ9หรือเปล่า จูโดนะครับมาเรากดไปเรื่อยๆนะ อุ้ย ฟีเซียครับ ไซมอน ตัวแรก โอเคดัดฟ้าครับ สุดยอดเฮ้ยเอาจริงวันนี้ดวงผมแม่งของจริงว่ะ จูโด กอกิอุส
勝者はすでに
โอเคเมื่อกี้คลิกเร็วไปหน่อย ได้ป่ามาอีกตัวแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าป่าผมมันติดตันแล้วนะ เรียบร้อยครับ สำหรับรอบนี้ต้องบอกว่าเป็น2ตัวที่คนน่าจะอยากได้ที่สุดในตู้นี้แล้วนะดัดฟ้ากับป่าเขียวนะครับก็ต่อกันเลยครับมา โอเครอบนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แต่เรายังไม่หมดหวังครับเพราะว่าเรทมัน 7% สำหรับตัวที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะคือผมอยากได้คิงครับคิงโกเทอร์แดง แล้วก็ merlin ทั้ง2สีเลยคือยังไม่มาสักตัวเลยนะมา โอ้โหไม่ชนะว่ะตานี้ โอเคเรียบร้อยครับ ไปเลย <laughs> อันนี้เกลือครั้งแรกนะครับมาแล้วครับ ก็ต่อกันเลยครับเหลืออีก7ครั้ง ท้องฟ้า ท้องฟ้าแม่งดำมืดอีกแล้ววะ โอเคแป้งร่างขั้นหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ รับได้คือ2ครั้งแรกมันออกมา5ตัวนะผมก็เข้าใจนะแต่แบบ อย่าเกลือบ่อย โอ้ยสีฟ้าวะ ฟ้าเลย โอ้โหเร่งบีมจบครับ เรียบร้อยนี่มาแก๊งมามา3ตัวติด <laughs> ลุย ฮอกจัง โอ้โหท้องฟ้าแม่งมืดครึ้มว่ะตาไม่ชิงถือกิ่งไม้ ลุง สีทอง ชนะไหม โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหแต่สีทองนี่ <laughs> โคตรเยอะครับเท่าไหร่อะ7อันนะก็ตอนนี้ผมผ่านมาครึ่งทางนะครับผมได้มา5ตัวนะได้จากแค่2ครั้งแรกครับ3ครั้งหลังนี่เกลือนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปหน้าแรกหน่อยแล้วกันโอเคน่าจะล้างความซวยหมดแล้วนะครับก็มาต่อเลย3 2 1มา ท้องฟ้าโอ้โหดำมืด เอาจริงสำหรับการเปิดรอบนี้นะผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆ คิดว่าเกลือไม่เกลือเนี่ย SSR ที่ได้นะครับควรจะได้ประมาณ7ตัวขึ้นไปนะถ้า7ตัวขึ้นไปผมคิดว่าไม่เกลือนะครับสำหรับการเปิดใน10ครั้งนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ผมใกล้ความเกลือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าเหลืออีกแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับมา โอ้โหเดี๋ยวไอ้ตาชิงได้อยู่ได้อยู่ รับได้ไหมโอ้โหเดี๋ยว ครับเอาจริงคือนี่มันไม่ถูกต้องอะนะ คือมันเปิดคลิปมาดีมากครับตอนนี้ผมเหลืออีกแค่3ครั้งนะต้องบอกว่าเกลือ5ครั้งติดครับ SSR ไม่ออกเพิ่มเลยมา ท้องฟ้า โอ้โหเดี๋ยว แปลงร่างขั้นหนึ่งครับ คือหลังจากที่เห็นมาบ่อยนะไอ้แปลงร่างขั้นหนึ่งในตู้นี้เนี่ยมันเชื่อไม่ได้ครับ คืออย่างน้อยต้องฟ้าโปร่งอะจริงๆสำหรับตู้เนี่ย ไม่รอดว่ะ เรียบร้อยเหลืออีก2ครั้งครับ มาให้มันจบไป เราจะดวงดีแค่2ครั้งแรกอย่างนั้นจริงๆหรือฮอกจังมาแล้วโอเค โอเค โอ้โหเอาจริง รอบนี้ขอสัก2ตัวนะได้โปรดพี่เบิ้มของเรา ใจปั้มๆขอของดีๆหน่อยฮึบ ชนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ส่งลุงได้ไหม ส่งลุงได้ไหม อันเดียวครับ1 2 3 4 5ตัวที่5นะ ไม่แน่อาจจะมีลุงแฝงนะครับเดี๋ยวรอดู ลุงเคน เดียเน่นะครับตัวที่2ตัวที่3จูโดตัวที่4 ลูนนะครับ ตัวต่อไปครับ มา ขอหน่อยเถอะ ตัวที่อยากได้สักตัว โอเค ดัดมานฟ้านะครับ เอาจริงจะว่าดีก็ดีนะ แต่คือผมอยากได้ merlin นะ ยังไม่ออกเลยอะ โอ้โห น่าจะไม่รอดครับ มา เรียบร้อยครับ ได้ดัดมานฟ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ SSR รวมมาทั้งหมด 6 ตัวนะ อย่างน้อยรอบสุดท้ายผมขออีกสักตัวแล้วกัน ถือว่าเป็นขั้นต่ำนะครับในการเปิด มา โอ้โห ทองฟ้า ผมว่าไม่รอดว่ะตาเนี้ย เอาหน่อย เอาหน่อย ลุง ขอชนะได้ไหมอะ ชนะที่ โอเค เรียบร้อย โอ้โห โคตรเกลือครับ <laughs> สีทองอันเดียวนะ เรียบร้อยผมเปิดต่อไม่ได้ครับ ดู เขาไม่ให้เราเปิดแล้วครับ ก็หลังจากเปิดเสร็จนะ ตู้มันก็จะหายไปเลยครับ ดู ไม่มีแล้วครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ตู้บันนะ ก็มาสรุปผลประกอบการของผมหน่อยละกัน 10 ครั้งได้มา 6 SSR ครับ โดยตัวที่ได้ในวันนี้นะครับ ผมมีได้ดัตมันฟ้านะ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนแรกผมนึกว่าผมได้ดัดฟ้า 2 ตัวนะ มันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นดัดแดง 1 ตัว ดัดฟ้า 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีเป็นบันเขียวครับ บันกระบองตัวหนึ่ง DNA ตัวหนึ่ง เหลืออีกนี่ป่าเอสคานออีก 2 ตัวครับ หมดยัง 1 2 3 4 5 6 หมดแล้วครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวละครที่ผมได้มาในวันนี้นะ ซึ่งก็ถือว่า เอาจริงคือผมคิดว่าผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าจะคุ้มจริงๆเนี่ยควรจะเปิดให้ได้ตัวละครที่ใช้เหรียญแรกนะครับ อย่างเช่นพวกคิง พวกโกเทอร์ พวกเนี้ย ผมว่าคุ้มมาก แต่ว่าตัวที่ผมได้มานะครับ อย่างเช่นป่าเอสคานอร์ แล้วก็ดัดฟ้า พวกนี้เราสามารถเปิดได้จากตู้อื่นนะ ก็เดี๋ยว Update ulti หน่อยละกัน สำหรับป่าผมนะครับ ดู <laughs> ตอนนี้ก็ ulti เต็มแล้วครับ เดี๋ยวอัพเลย ลงทันขั้น 5 ลงทันขั้น 6 เรียบร้อยครับ ป่าก็ ulti max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปดัตมานฟ้านะครับสำหรับดัตมานฟ้าของผม ulti อยู่ที่ขั้น 4 นะตอนนี้ แล้วก็ดัตมันแดงครับสำหรับตอนนี้พวกเหรียญตัวละครตัวไหนที่ ulti ยังไม่เต็ม ผมจะเอามาอัพก่อนนะ เพราะว่าเผื่ออนาคตมันจะใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนดัตมันแดงเนี่ยของผมจะอยู่ที่ขั้น 2 ครับ แล้วก็จะมีเป็น DNA นะครับ น้อง DNA ของผมตอนนี้ก็จะเป็น ulti level 4 นะ และตัวสุดท้ายครับ บันกระบองเขียวนะครับ ตัวนี้เนี่ย คือจริงๆผมก็พยายามซื้อชุด costume เขาเก็บมานะ แต่ว่าไม่ได้เล่นเลยครับ ดูเลเวล <laughs> เลเวลยังค้างอยู่ที่ 70 เลยครับ ก็ตอนนี้เป็น ulti level 2 ครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตู้นี้ถามว่าควรเปิดไหม คุ้มค่าในการเปิดหาไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าตู้นี้เปิดยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ ตัวในตู้ส่วนมากมันจะเป็นตัวจากร้านค้าเหรียญนะ ซึ่งเราจะแลกเนี่ยเราจะต้องใช้เหรียญลุง 5-7 เหรียญนะครับในการแลกแต่ละตัว โอกาสออกมันเพิ่มจาก 3% เป็น 7% ครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องถามถึงความคุ้มค่าแล้วนะว่ามันน่าเปิดแค่ไหน แต่ตรงนี้ต้องบอกอีกทีว่ามันคนละเรื่องกับว่าเราจะเปิดได้หรือไม่ได้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิดตู้นี้เหมือนกันนะครับ ก็แชร์มาบอกกันได้นะว่าเพื่อนๆได้ตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ได้ SSR มา 6 ตัว SSR ทั้ง 6 ตัวที่ผมได้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าเป็นตัวอะไรบ้าง แล้วสุดท้ายนะครับผมย้ำนิดนึงว่าตู้อีกตู้หนึ่งนะ ไอ้ตู้บันฟ้านะครับ ตู้นี้นะ ถ้าใครที่ไม่ได้อวยจริง ๆ นะครับ บอกเลยครับว่าข้ามไปเถอะอย่าไปเปิดเลยครับ เพื่อนๆลองมาดูตัวในตู้นะ คือตัวในตู้มันเป็นตัวที่แบบมันอยู่ทุกตู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่และบันฟ้ามันไม่ได้น่าเปิดขนาดนั้นนะครับ ซึ่งในอนาคตบันฟ้าเราก็ยังมีโอกาสได้เขาอยู่นะครับ จากตั๋ว Gacha part ที่ 2 นะ ก็ถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไปลงตู้ สุ่มไททันน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตู้ไททันเนี่ยมันตัวละครมันน่าจะหายากแล้วก็ limited กว่าบันฟ้านะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ตัดสินใจจะเปิด Gacha ตู้นี้นะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างเชียร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนเปิดนะ แต่ว่าใครที่อยากจะดองเพชรก็ดองไปก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นแต่ละคนนะ แต่ใครที่จะเปิดจริงๆเนี่ยผมขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน ขอให้ทุกคนได้ SSR อย่างต่ำ7ตัวขึ้นไปนะครับ และเป็นตัวที่เพื่อนๆหวังไว้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ